อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับใน เวลานี้เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันสงบจิตสงบใจที่จะนั่งฟัง คำป่าวประกาศของพระผู้เป็นเจ้า และอ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี และได้หลงทำผิดต่อผู้อื่น โดยที่ไม่รู้ตัว พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาฟังในสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสี่พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้นข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบ โยนข้าพระองค์ อาเมน สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่ สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวัน เพราะความยำเกรง ขออภัยค่ะ เพราะความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ อาเมน ให้เรามา ฟังในคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ การให้อภัย พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ด้วยความเหนื่อยล้าและแบกภาระหนัก มนุษย์ทำให้ข้าพระองค์เจ็บป่วย แต่ข้าพระองค์เรียนรู้จากพระองค์ เพราะพระองค์สุภาพอ่อนโยนและถ่อมใจ ข้าพระองค์จะไม่ยอมให้ความ ขมขื่นปรากฏขึ้นในใจของข้าพระองค์แต่จะขจัดออกไปให้หมดทั้งความผิดหวังความเกรี้ยวกราดความโกรธแค้นและการถูกปฏิเสธเพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเหล่าเทพผู้ครองในย่านฟ้าอากาศข้าพระองค์เลือกที่จะไม่แก้แค้นการแก้แค้นเป็นของพระองค์และพระองค์เองจะตอบสนองดังนั้นข้าพระองค์จึงให้อภัยแก่ผู้ที่แช่งด่าข้าพระองค์และอวยพรพวกเขาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพร้อมที่จะให้อภัยทรงมีพระคุณและพระกรุณาทรงพระพิโรธช้าและทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงนั่นคือเหตุผลที่ข้าพระองค์เรียนรู้จากพระองค์และจิตวิญญาณของข้าพระองค์ได้พักสงบอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาสอนลูกให้รู้จักการให้อภัยกับผู้อื่นที่จะไม่โกรธไม่เกลียดใครรักคนที่ทำผิดยอมที่จะเรียนรู้จากพระองค์ที่จะให้เป็นคนอ่อนสุภาพและมีใจถ่อมและจะไม่ยอมให้ความขมขื่นปรากฏขึ้นในร่างกายของลูกทุกคนความผิดหวังความเกรี้ยวกราดความโกรธแค้นและการถูกปฏิเสธจะไม่มีในลูกทุกคนที่พระองค์ทรงสอนพวกเราทุกคนให้พวกเราทุกคนได้เชื่อมั่นในพระองค์ว่าพระองค์จะแก้แค้นทุกสิ่งทุกอย่างกับคนอื่นแทนเราพระองค์ทรงให้อภัยแก่ผู้ที่พระองค์ทรงตรัสว่าให้เราอภัยกับผู้ที่แช่งด่าเราและอวยพระพรให้เขาให้เขานั้นได้รู้ว่าลูกหลานของพระองค์ทุกคนนั้นไม่โกรธไม่เกลียดใครรักและช่วยเหลือทุกคนลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงสถิตอยู่ในจิตวิญญาณของลูกทุกคนที่ลูกได้พักสงบอยู่ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสั่งสอนเราไม่ให้มีการแก้แค้นมีแต่การยกโทษให้กับทุกคนลูกๆทุกคนขอขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกทุกคนอาศัยอยู่ในโลกนี้ความบาปที่มีที่ได้ทำไปซึ่งได้ทำในสิ่งที่ลูกทุกคนไม่สมควรทำ ตามทางนี้ถ้าไม่มีผู้นำ โดยลำพัง ก็จะพลาดพลั้งไปเพราะความทุกข์ลำบากนั้นก้ำกายจนถึงวันตายเมื่อผ่านโลกนี้ไม่มีความทุกข์โศกเมื่อผ่านโลกนี้เจ็บไข้มาลายตะวันส่องแสงบนฝั่งงามวิไลลูกทุกคนจะไม่พบความทุกข์เลยตลอดนิรันดร์เดินตามรอยพระบาทพระเจ้าทุกค่ำเช้าพึ่งในพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยตลอดเวลาสักวันหนึ่งจะเสด็จมาเพื่อมารับลูกๆทุกคนไปอยู่ เมืองสวรรค์ซึ่งณที่นั้นจะมีแต่ความสุขทุกเวลาลูกๆขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้มีความรักความเมตตาและห่วงใยลูกทุกคน เมื่อถึงเวลาพระองค์ก็จะมารับเราไปขอให้พวกเราทุกคนนั้นเชื่อมั่นในพระองค์รักพระองค์ที่จะเห็นความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อพวกเราทุกคนและ ผู้ที่ทำบาปพระองค์ก็ยกโทษความผิดบาปให้พระองค์ รักคนบาปช่วยคนบาปให้รอด ขอให้เราทุกคนนั้นที่จะทำตามที่พระองค์ทรง เป็นมาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงแนะนำตักเตือนสั่งสอนลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้โดยการทรงนำของพระองค์ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ฟังคำอธิษฐานของลูกตอบคำอธิษฐานของลูกๆทุกคน และ ยกโทษความผิดบาปให้กับทุกคนทุกคนที่ลูกทูลอธิษฐานได้ประสบความสำเร็จพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลซึ่งลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกทุกคนมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกทุกคนนำมาถวายและลูกขอถวายชีวิตของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าทุกคนจะจากโลกนี้ไปลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ